สวัสดีครับ FC กลับมาพบกับนันแหลมอีกแล้วครับเหมือนเดิมครับตอนนี้เราอยู่ที่เว็บ superslot.io นั่นเองครับฝากขั้นต่ำเพียง 1 บาทเท่านั้นครับอยากเล่นเว็บที่มีฝากขั้นต่ำน้อยๆแบบ 1 บาทนะครับคลิกลิงก์ด้านล่างเลยครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับตอนนี้เราอยู่ที่เกม Dragon hatch นั่นเองครับในค่าย PG ของเรานั่นเองครับผมโอเคมาวันนี้เรามาด้วยงบประมาณ 3-4,000 บาทแต่ตอนนี้แต่อย่าลืมนะว่าเรา bet 180 บาทและตอนนี้เราบวกมาต้องบอกก่อนว่ามันบวกเร็วแล้วก็จะหายไปเร็วมากๆครับเดี๋ยวรอดูช็อตแตกครับต้องบอกก่อนว่าเกมนี้นะฮะมันจะให้เราเดี๋ยวขออนุญาตกด spin auto ไว้ก่อนนะครับโอเคมันจะให้เราเก็บไข่ด้านบนครับ10ครับเดี๋ยวดูนะว่าถ้าสมมติไข่เห็นไหมทุกคนสังเกตได้ว่าตอนนี้มันเป็นไข่สีเขียวอยู่แล้วก็จะเป็นไข่สีฟ้าแล้วก็ไข่สีแดงครับถ้าสมมุติมันทับ10ไข่สีเขียวมันก็จะหายไปนะฮะจนกว่ามันจะไหลไปเรื่อยทุกคนรอดูนะฮะเห็นไหมฮะมันจะขึ้นมา4อัน270 บาทจนกว่า3ไข่นี้จะหมดไปนะฮะมันจะเป็นฟีเจอร์คล้ายๆเข้า free spin และรอดูครับเห็นไหมตอนนี้เป็นไข่สีฟ้าแล้วครับทุกคนครับทับ17รอดู 4,960 บาท โอเควันนี้ตั้งเป้าไว้สัก10,000 กว่าบาทก็พอครับทุกคนโอเคจัดมา162 บาทจัดมาไข่เม็ดสุดท้ายครับ Y 4ตัวครับโอ้โห90 บาทอีก2ตัว 2,020 ไม่ได้ต้องบอกว่าเกมแม่งโคตรเร็วเลยนะฮะโอเค4 72 บาทถ้าไม่ไหลมันจะเริ่มนับ1ใหม่ทันทีครับผมโอเคโอ้โหดอกนี้เยเคตาเดียวไข่ถึงกระแตกแล้วมาแล้วครับมันต้องมาช็อตนี้แหละ 6,600 ต้องขึ้นหมื่นแล้วปะต้องบอกก่อนว่าถ้าสมมุติมันเข้า free game แล้วเรา bet 180เนี่ยต่ำๆนะต้องมี 5,000 ที่เราจะได้นะครับทุกคนโอเคมาไข่อันแรกหายไปแล้วครับไข่สีฟ้า180 บาททับ16เต็ม30แต่ดอกนี้ครับ396 บาทไม่มีต้องดูนะครับว่าเราจะเกลือหรือไม่เกลือถ้ามันเกลือทุกคนก็อย่าไปเล่นมันนะฮะแต่เกมนี้กำลังเห็นรีวิวกันเยอะมากๆครับสำหรับ Dragon hatch นั่นเองครับในค่าย PG ของเรานั่นเองฮะต้องบอกก่อนว่าเว็บ superslot.io มีหลายค่ายให้ทุกคนเล่นมากมี สล็อต XO มี Palantic Play มี PG โอ้โหมีเยอะมากๆครับทุกคนสามารถไปสรรหาไปหากันเล่นได้ครับทุกคนโอเค180 บาทดอกนี้200อีก270ทับ30ทับ32ทับ36ไข่ ไข่ลูกสุดท้ายแล้วครับ 44 อีก 6 อันเรียบร้อยครับนี่ครับทุกคนจะได้เห็นฟีเจอร์ของเกมนี้คือมังกรทองครับเอ้ยยังขออภัยยังต้องเต็ม 70 ก่อนขออภัยตอนนี้เรา59 แล้วต้องโอ้โหน่าจะไม่พลาดครับ น่าจะไม่พลาดแล้วแหละนี่ฮะมาแล้วครับเฮ้ยนี่ขนาดเราไม่เข้า free game เราก็หมื่นกว่าแล้วนะทุกคนทุกคนรอดูฟีเจอร์ของเกมนี้กันครับ มันแทบจะไม่ให้เรา bet เลยนะทุกคนมันจะหมุนให้เราเองเลยนะฮะ โอเคอีก270บวกไปครับจาก900ครับทุกคน เป็นพันกว่าบาทแล้วครับ นี่ฮะ big win ไปฮะ 6,200 ครับทุกคน จัดไปครับ นี่คืออาจจะกำนันไม่แน่ใจว่าอันนี้คือฟีเจอร์ของ free spin หรือเปล่านะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าใครเคยเล่นแล้วมันเข้าแบบฟีเจอร์อื่นนะครับที่ไม่ใช่ฟีเจอร์นี้สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะครับทุกคนโอเคแต่ตอนนี้เราบวกมา 12,000 แต่เราจะไปต่อครับเราจะไม่หยุดแค่นี้ครับทุกคนโอเคเราจะไปแบบ speed เลยละกันนะครับทุกคนไปลุยฮะ โอเคครับทุกคนและนี่คือกำลังจะเข้าสู่ free game นะครับหรือว่าฟีเจอร์เกมของเกมนี้กันรอบที่ 2 แล้วนะครับจากเมื่อสักครู่เรากด speed กันไปนะฮะทุกคนจะสังเกตได้ว่าเราจาก 12,000 เรากลับไปเหลือ 4,000 เหมือนเดิมและเราหมุนมาเรื่อยจน 9,500 ครับตอนนี้ฟีเจอร์เกมนี้มาอีกแล้วครับเดี๋ยวรอดูถ้าดอกนี้เกินหมื่นเราจะถอนน่าจะเกินแหละเนี่ยเกินแล้วฮะแต่เราจะเอาสัก12,000 13,000แล้วกันครับทุกคนโอ้โหอีก 1,080 บาทมันต้องไหลเรื่อยๆนะครับทุกคนถ้ามันไหลเรื่อยๆทุกคนจะได้ไปเรื่อยๆครับถ้ามันไม่ไหลมันไม่เข้านะฮะเกมนั้นมันก็จะวินให้เราแค่นั้นจริงๆครับ โอเค 13,780 จัดมา 900 แล้ว บวกอีก 900 ไปตอนนี้ไป 8,900 แล้วทุกคนนะครับลองสังเกตยอดเงินตรงด้านมุมขวาล่างนะครับทุกคนโอเค big win ครับ 8,900 ครับรวมของเก่า 14,000 ครับสุดยอดจริงๆครับทุกคน โอเคครับทุกคนและนี่คือโปรโมชั่นของเว็บ superslot.io สมัครสมาชิกใหม่รับโบนัส 50% ฝาก 400 ได้ 200 ทำ turn 2 เท่าถอนไม่อั้น อย่าลืมไปซ้ำกันครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ ใครจะไปเล่นไม่รับโปรก็ไม่ต้องทำ turn ขั้นต่ำเพียง 1 บาทเท่านั้นครับ โอเคแล้วเจอกันใหม่ครับ